วันนี้เรา มาทำ ผัดน้ำมันหอยผักกระสังกันเนาะปลูกไว้ที่ดาดฟ้า เหมือนออร์แกนิกยังไงอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันไม่มีฝุ่นไม่มีละอองหรอก เป็นกระถางที่ใส่ดิน ปลูกต้นไม้เนาะแล้วก็รดน้ำไว้ หน้า แล้งทีไรเนี่ยก็จะมีผักกระสัง ผัดกินตลอดนั่นแหละ ผัด น้ำมันหอย ใส่พริกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ เขาบอกว่าผักกระสังนี่ เป็นผักที่ต้านอนุมูลอิสระนะ แต่เราไม่ค่อยได้อะไรหรอกเอาแค่ว่าอร่อยแล้วมันกินได้ก็พอเนาะ นี่ ใส่กระเทียมไม่ต้องตำหรอกอย่างนี้แหละอร่อย ใน ในสูตรเรานี่ใส่พริกด้วยเนาะเราชอบเผ็ดนิดหน่อย นี่ แล้วใส่ทีหลังก็ได้พริก โอ้น้ำมันไม่แห้ง ล้างกระทะไม่แห้ง นี่ โอ้ ใบแห้งไม่ต้องเอานะ เอาแต่อ่อนๆ ใบแห้งก็ทิ้งไปเนาะ ใส่พริกนิดหน่อยจะได้มีรสเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็ น้ำปลานิดนึง พอใส่น้ำมันหอยมันก็เค็มอยู่แล้วล่ะ นี่ ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรอกเราไม่ใส่น้ำตาล เรารักษาสุขภาพเราไม่ใส่น้ำตาล ใส่น้ำนิดนึง แค่นี้ เสร็จแล้ว ตักใส่จานเสิร์ฟได้ ผักอันนี้มันจะ ยุบเยอะอยู่นะ ต้นมันจะเป็นใสๆเนาะ พอโดนความร้อนมันก็จะยุบเยอะ นี่ใส่โรยหอมเจียวไปหน่อยนึง หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ไง หน้าตามันก็จะประมาณนี้